ตามพี่คนนี้สิให้บอลแม่นมาก มันคือข้อความที่น่ารำคาญมากๆเลยนะครับบล็อกเท่าไหร่ก็บล็อกไม่หมด แต่ว่าอันนั้นน่ะมันคือปัญหาของเรา แต่ว่าปัญหาของนักฟุตบอลบางคนในรอบหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาตามพี่ผิดคนก็ได้นะ โดยที่สหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีนะครับหรือว่า FIGC เนี่ยเขาได้ออกมาตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีนักเตะหลายคนมากๆเลยที่เข้าข่ายการเล่นพนันฟุตบอลนะครับ และสำหรับเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมมาเรียบเรียงให้ฟังกันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะ เหมือนเดิมนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยนะครับ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ จูเซปเป้ ชิเน่ หัวหน้าฝ่ายกฎหมายของสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีนะครับ หรือว่า FIGC เนี่ย เขาได้ไปแจ้งความเอาไว้นะครับ บอกว่ามีนักเตะอย่างน้อย สาม คนที่ลักลอบเล่นการพนันฟุตบอล โดยคนแรกที่ถูกเปิดเผยชื่อออกมานะครับ ก็คือนิโคโล ฟาโจลี และหลังจากที่ถูกสอบปากคำนะครับ ฟาโจลีก็ได้ออกมายอมรับว่าเขาได้เล่นการพนันจริงๆ และฟาโจลีก็ได้รับบทลงโทษนะครับ โดยที่ตอนแรกเนี่ยมีการคาดหมายกันว่าเขาจะโดนแบนยาวถึง หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาออกมาสารภาพและให้การที่เป็นประโยชน์ มันเลยทำให้เขาได้รับโทษที่เบาลงนะครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่ง ปีหรือว่า สิบสอง เดือน แต่โทษจริงๆเนี่ยเขาจะถูกแบนห้ามลงสนามแค่ เจ็ด เดือนนะครับ ส่วนอีก ห้า เดือนเขาจะถูกคาดโทษเอาไว้ และก็จะถูกปรับเงินเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ยูโร และจะต้องเข้าสู่กระบวนการบำบัดอาการเสพติดการพนัน รวมถึงที่เขาจะต้องออกไปบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองให้คนอื่นฟังตามสถานที่ต่างๆจำนวน สิบ ครั้ง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ว่าโตขึ้นมาอย่าเล่นการพนันนะครับ แต่ว่าไอ้คำให้การที่เป็นประโยชน์ของฟาโจลี่เนี่ยสำหรับนักเตะอีกหลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ โดยเฉพาะในรายของ sandro tonali นะ ที่ฟาโจลี่เขาบอกนะครับว่ามันเป็นพี่คนนี้แหละ พี่โตนาลี่เนี่ยแหละที่ให้บอลแม่นมาก คือเขาได้บอกกับสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีนะครับว่าในช่วงที่เขายังเป็นนักเตะทีมชาติอิตาลีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ย โตนาลี่เป็นคนที่แนะนำเขาให้รู้จักไอ้เว็บการพนันออนไลน์นี้ แล้วก็เป็นคนที่ชักชวนให้ทำการสมัครสมาชิกด้วย จนตอนนี้นะครับ โตนาลี่ก็โดนตรวจสอบหนักมากๆเลยจากสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีนะ และเจ้าตัวก็รับสารภาพเรียบร้อยแล้วด้วย แต่ว่าคำตัดสินมันยังไม่ออกมานะครับ แต่คำคาดการณ์เบื้องต้นเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากๆเลยที่โตนาลี่จะโดนโทษแบนที่รุนแรงกว่านะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยดันไปพนันในนัดที่ตัวเองลงแข่งขันด้วย ทั้งในเกมของเอซีมิลานและก็นิวคาสเซิล เรียกว่าไม่ต้องสงสัยกันแล้วครับ ที่โตนาลี่แม่งวิ่งไม่หยุดเนี่ย มีหน้าละวิ่งยับเลยติดดาบให้ตัวเองหน่อย และในส่วนของความรุนแรงของโทษที่จะได้รับนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเกมที่โตนาลี่ไปพนันเนี่ย มันมีเกมไหนที่เข้าข่ายการล้มบอลหรือเปล่า ถ้ามีนะครับ ถือว่าสูงมากๆเลยที่เขาจะโดนโทษแบนยาว สาม ปี และสำหรับรายชื่อที่ สาม ที่ FIGC เปิดเผยออกมานะครับ มันเป็นชื่อของนิโคโล ซานิโอโล ที่ตอนนี้แอสตันวิลล่ายืมตัวมาจากกาลาตาซารายนะครับแต่ว่าในเคสของซานิโอโลเนี่ยเขาให้การปฏิเสธทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าซานิโอโลเขาบอกเขาไม่ได้เล่นพนันฟุตบอลเลยเขาเล่นแต่พนันโป๊กเกอร์ซึ่งตามหลักแล้วนะครับมันถือว่าไม่ผิดกฎของสหพันธ์ฟุตบอลนะเพราะว่ามันมีกฎอยู่ว่าคนที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยจะไม่สามารถเล่นพนันฟุตบอลได้ต่อให้จะไม่ใช่เป็นเกมที่ตัวเองนั้นลงแข่งขันก็ตามและในข่าวนะครับเขาก็บอกว่าซานิโอโลเนี่ยเขาได้แสดงถึงความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยการมอบมือถือให้กับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเลยนะครับแต่เอาจริงๆมันก็คือการโดนยึดของกลางหรือเปล่า และสำหรับในเคสนี้ครับมันต้องคอยดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะจบยังไงนะครับเพราะถ้าสุดท้ายเนี่ยคำตัดสินออกมาว่ามีความผิดจริงๆโทษแบนของเขานะครับจะเยอะกว่าฟาโจลี่และโตนาลี่ด้วยนะครับเพราะว่าทั้งสองคนนั้นน่ะเขารับสารภาพแต่ซานิโอโลไม่รับสารภาพนะครับ แต่การสืบสวนมันยังไม่จบนะครับเมื่อคำให้การของฟาโจลี่ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยมันไปทำให้อีกหลายคนงานเข้าไปด้วยนะอย่างในรายของเฟเดริโก กัตตินะครับที่ฟาโจลี่บอกว่าเขาติดหนี้การพนันหนักมากจนบางครั้งเขาแทบไม่มีเงินเหลือเขาเลยตัดสินใจไปยืมเงินของกัตติมาจ่ายเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น ยูโร แต่ว่า สี่หมื่น ยูโรที่ยืมมามันก็ยังไม่พอนะครับมันเลยทำให้ฟาโจลี่ตัดสินใจไปยืมเงินของราดูดากูชินและก็รวมถึงเพื่อนๆอีก สามสี่ คนในทีมปิอาเชนซ่ารวมทั้งหมดแล้วนะครับมากกว่า สามล้านยูโรเลยเรียกว่างานเข้าหมดเลยนะครับตอนนี้ทั้งกัตติทั้งดากูชินและก็รวมถึงนักเตะในทีมปิอาเชนซ่ายูเวนตุส เอซีมิลานจะโดนสอบสวนทั้งหมดเลยนะครับและก็รวมถึงโรม่าอดีตทีมของซานิโอโลด้วยและสำหรับสามคนต่อไปนะครับที่ทางสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีหรือว่า เอฟ ไอ จี ซี เนี่ยออกมาบอกว่าจะเรียกตัวมาสอบสวนนะครับก็คือสเตฟานเอลชาลาวีของโรม่าเฟเดริโก กัตติของยูเวนตุสและก็นิโคโล คาซาเล่ของลาซิโอนะครับสุดท้ายนี้นะครับทาง เอฟ ไอ จี ซี เนี่ยเขาได้ออกมายับยับนิดนึงแล้วว่าอาจจะมีมากถึง สี่สิบ คนเลยที่เขาจะเรียกตัวมาสอบสวน เฮ้ยก็เรียกว่าอย่าไปยุ่งเลยครับไอการพนันเนี่ยมีสิบล้านก็หมดสิบล้านนะขนาดนักบอลรายได้เยอะมากๆนะครับพวกเขายังหมดตัวกันเลยนะและไอ้พวกที่ตามพี่คนนั้นคนนี้นะไม่เคยได้เยอะเท่านั้นเท่านี้มาก่อนนะก็ให้พวกมันไปเล่นเองอยากรวยก็ให้มันรวยเองคนเดียวไปนะครับแล้วมาบอกว่าไอ้คนนั้นคนนี้ฟันธงเก่งเนี่ยเอาจริงๆนะครับบอลลีกแบบประเทศเล็กๆอย่างเอสโตเนียกรีซเช็กหนักหน่อยนี่ประเทศเฮติอย่างเงี้ยใครมันจะไปฟันธงได้แล้วก็ทำเป็นเอาข้อมูลตรงนั้นตรงนี้มาฟันธงเป็นตุเป็นตะผมก็ฟันธงได้ครับแบบนั้นน่ะการพนันน่ะมันไม่ทำให้ใครรวยหรอกไม่งั้นป่านนี้มันรวยกันทั้งประเทศแล้วคนไทยอ่ะและอย่างพวกเราที่รักฟุตบอลนะครับคลั่งไคล้ฟุตบอลเชียร์อย่างกับเป็นเจ้าของทีมสโมสรเองอย่าให้ความสนุกตรงนั้นมันหายไปโดยการไปเล่นพนันนะครับเมื่อถึงวันหนึ่งนะครับมองย้อนกลับมาคุณอาจจะไม่เหลืออะไรแล้วนะและสำหรับในคลิปนี้นะครับผมทำมาเพื่อเตือนคนที่อยากจะเล่นอยากจะลองนะครับว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะและสำหรับในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับ